ทองละ
เอ้ยน้องรั่วเกินว่ะ
<laughs>
ติดเชื้อเกย์เลยวะ
จัดไปครับ เอาของละ นี่มันวิ่ง
ใช่เหรอ
โอ้โห เน้นเน้นนะ
สวัสดีครับผม stream ทุกวันนะครับช่วง4 ทุ่มนะครับทั้งใน TikTok แล้วก็ YouTube เลยแวะมาพูดคุยทักทายกันได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์และติดตามเพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับผม
เท่าไหร่นะ99อย่างเงี้ยต้องเล่นแบบ
โอ้ ย ไอ้เฮียกูเห็นลีซินอยู่ตรงนั้น
พิดมาหน่อยลงไปไหนล่ะครับ ลงไปหาเมฆไงเมฆรอพี่อยู่
ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝัน
โอ้ยบอล ได้ 380,000
อะไรวะ
ฉันไม่เคยแม้แต่เท
300,000เลยเหรอใช้เพจอะไรอาร์บิเฟลนะ
ไม่เบ็ดเวลดิ
วใจ พบเธอทำกลาง
ฮะได้ 300,000ได้ไงวะ
คนทั้งเกม
380,000อ่ะ
เป็นล้าน
ว่าไม่ใช่แล้ว
มึงเห็นไหมไอ้เว็บลีซินมันก็ไม่ออก
มันต้องมีตัวที่ไม่ได้ขายอ่ะ
ไอ้ขวดเลือดแต่เนี้ยเขาไม่ออกขวดเลือดกันแล้วป่า
ตอนพี่ก่อนมา
เออว่ะ
นอนตักพี่เมฆ
How can anyone be afraid of ghosts?
เลย ฮะ
They're adorable.
กิจ80สวัสดีครับ
อินเวดมันมาไม่ได้เลยได้คิวตัวเดียวคุ้มป่ะวะ
See, I see. Very
อะไรก็ได้คิวนะ ได้ first ด้วย
เดี๋ยวมึง
20แล้วใช่เหรอทำไมพี่ไม่เห็นนะ เอ็งแกล้งพี่อ่ะโอ้เอ็งหลอกพี่ทำไม เฮ้ยทำไมไลฟ์รถอ่ะเฮ้ย
Would anyone notice if I just left?
<laughs> ไรหาย
ไอ้น้อง กดรอบเดียวพอไม่ต้องกดซ้ำ
<laughs>
รอบเดียวรอบเดียวไม่เอาหลายรอบดิ ขอคำคมสัก
Anyway, bye.
คำคมมาลีหน่อยอ่ะโอ้โหพี่ไม่ค่อยดูด้วยดิ คำคมมาลีอะไรวะ คำคมมาลีเหรอ
ตายโอ้โห
อะไรดีวะ
เก็บสวย
อันหนึ่งนะให้ขอคิดก่อน
ต่อเล่นไม่เก็บหรอก
I quite enjoy my own company.
คิสตี้โดนลุมเหรอวะตาก่อนเลย
คำคมมาลี เงินมาตาเปลี่ยน
มันก่อนหน้า
เงินมามอนเปลี่ยน
Guide you home.
เฮ้ยทุกคนอยาก กดไลค์กลับก่อน
นี่อ่ะโดนเดี๋ยวปลาไหลต้มเป็ด
โอเคโอเค
เอ๊ะถ้ามีปัญหาอะไรตรงนี้มีกล่องนะไม่เว้น
ได้ทำไมซินด้ามันไม่แฟดวะ
เนี่ยทำไมตัวนี้มันเป็นมันอยู่ที่น้ำหนักเปล่าวะ
มันตีไวกราฟปะเนี่ย
เอ้า ทำไมมันเหลือที่เป็ดอีก แล้วอะ
Oh, I've read about this.
โดนโดน
อย่าขอร้องอย่า
เยอะสองคนเองสามเอง
เฮ้ยทำไมมันลดอะน้อง
ครึ่งหนึ่งของทีมแล้วเนี่ย
ทำไมมันลด
ไม่ไรเรามี ADC ตัวแรงอยู่
ดีแล้วมัน
โอเคนั่นแหละ
ก็ต้องเลือกไงฝั่งนู้นอ่ะเขาจะกันไหน เพราะว่ามันแรงทั้งเวททั้ง
มันเหลือนิดเดียวมันไม่เพิ่ม
โอ้ซินด้า
กายภาพ
สักทีว่ะ
แรงจัดเลยอะบอลสองลูก ไอ้บ้า
มึงสิบ้า
เอามือดิบ้า
เฮ้ยอะไรอะ เอายังจะเดินมาต่อเย็กอะไรของมึงเนี่ย
Between worlds.
นิดเดียวเอง นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ลงให้
ย้อนกลับไปดูคลิปฟาโลพี่3 ปีที่แล้วโคตร Skibidi เลย <laughs> เฮ้ย Skibidi อะไรน้องพูดดีๆน้อย
โอ้ยเฮีย โอ้เซ็งว่ะแม่ง
เย้399 แล้ว
เอาตัวปลอมแตกนั่งเงี้ย skill Q ไม่ทันแป๊บนิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆอะโคตรปิดอะ
โซโคส
อีทีนะตรงเนี้ย
ถ้าฟังเสียงพี่แล้วก็หลับอ่ะ
อยากตีมังกรว่ะ
เฮ้ย
400แล้ว ก็ได้ขึ้น
I should
หลับฟัง
So my family
ไปได้
still alive.
พี่โคตรสวย 399
โอ้โหโคตรโหดอะ
แตก
โอ้โห
โดนไอ้เหี้ยโดน
โหดจัด
มีซีนมันไปเอาลิฟต์หรอวะไม่ใช่
ไม่
มันไปไหนวะเนี่ย
โอ้แปดครับ
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
ให้พุ่งเลยให้พุ่งเลยอ้าวไปไหนดีครับไปไหนดี
ตอนนี้เห็นดีตอนนี้เห็นวันเนี้ย
ไปไหนดีเอ้ย
วันไหนจะ
ไปไหนดี
stream
แมงกล่องเพียบเลยตรงนี้
จะได้ใส่รูปหลุดของพี่
โอ้ยชิต
บวกเปล่าวะบวกปะบวกปะบวกปะ
เดี๋ยววันเสาร์นะครับเดี๋ยวผมจะอาจจะเปิดกล้องนะวันเสาร์
ให้อยากได้เกาอยากได้เกา สวยได้หนึ่งตัวแล้วน่ะ
แรงจัด
แต่อาจจะไม่ได้เปิดหมดนะแบบว่าแบบอารมณ์แบบใส่ฟิลเตอร์อะไรเงี้ย
เกิดมากกู
ใส่ฟิลเตอร์แบบ แนวคริสต์มาสอ่ะเพราะว่ามันใกล้วันคริสต์มาสไงพี่อาจจะแบบธีมวันคริสต์มาสหน่อย
ทันปะวะ
เฮ้ยเวลผม400ทัน
ทันปะวะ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 โอ้โห
2 ทุ่มว่ะ เป็นไปได้ว่ะ
บนเยอะจัด
บิดจนหลอนไม่
Very interesting.
<laughs> หลอนบิดอีก ไม่จริงไม่จริง
โอ้ ที่ลีซินแม่งมีโล่
ไหนทีทีไปเลย
ที่เลยเล่นแรงอยู่น้อง
เอางี้น็อตเป็ดเลเวล500แล้ว อีก100นี่กี่วันวะเนี่ย
ไม่เป็นอาถอกไปก็โดน double kill
กูมาเนี่ย
ถ้าประมาณ5วันก็ต้องวันละ20
ได้เลยเอาให้ได้อะต้องเอาให้ได้อะ
ยกมา
วันละ20เวลอะ
I appreciate
โอ้โห
โอ้โห skill ไม่ถึงถ้าถึงเมื่อกี้ตาย ป้อมไปป้อมไป มันตีตัวปลอมทำไมอ่ะ หลังมา ทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ทางนี้มีกล่อง
ทรมานอีก100เวลสู้ๆนะผมบิดไปนอน
เอาเพื่อนเรามานี่
ใช่
แล้ว ไปนอนแล้วเหรอน้องชาย
กูนึกว่าทีมมัน
โอ้โหเฮีย
ฝันดีฝันดีฝันดีครับ
อาถอกแม่งเกินไปว่ะ
ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผมน่า stream เวลาเดิมเลย ประมาณบ่าย 3
เฮียไม่จีบอยู่นะทำเป็นเล่น
One realm to another.
นั่นแหละ
โอเค
หืม
ติดเชื้อเกย์เลยวะ
จากวาโลครับ เขาออกละ
ที่มันพูด
ใช่เหรอ
โอ้โห เน้นเน้นน่ะเน้นเน้นน่ะ
โอ้ อุ๊ย
เดี๋ยวส่งชื่อไปให้นะโอเค
เออมันทำอะไรวะ ที่ทีมันหลอนกันจังวะ
One realm
กล่องมีกล่อง
เอ้ยอย่าเฮีย
Anyone be afraid of ghosts? They're adorable.
โอ้
โอ้ย
จะตีบาลอน
เกือบ อันนี้คือชนะแล้วนะ
So little is documented about the spirit realm.
ไม่รู้อ่ะ อยากขึ้นยังไงก็ขึ้นไป
ไฟ เริ่มแปลกๆ
Understand what they can't see.
มาแล้วโบ
เราจริงเอ่ยเราจริงเอ่ยเราจริงเอ่ย
โอ้โหเฮียโคตรแรงกู ซินด้ามึง
I go where my research takes me.
เฮียแล้วไง โอ้โหโดนชัดดาว
เอา เชี่ยแล้ว
ว่าพรุ่งเนี้ย
Deal.
เฮ้ยอะไรวะ
กูมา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 
ใช่ พรุ่งนี้420 แน่นอน
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
หรือเปล่าไม่รู้ แต่เนี้ยมันมาถึงมันเกินครึ่งแล้วอะตอนเนี้ย
ตายโอ้ยไม่ตายไม่หน่อย
ว้า
บาลอนไหม
อย่างนี้ก็เข้าตามก็ได้สิ
เอ้ยมังกรเดียว มังกรเดียว
เข้าตามได้ครับลิงก์พี่อยู่ใต้คลิปเลยนะน้องชายหมายถึงขอชื่อในเกมครับจะกดติดอ๋อ
ถ้ามึงเดินมามึงตีบูหน่อยนะ
ชื่อในเกมอยู่ใต้คลิปเลยครับเป็นชื่อแอดอะเป็นชื่ออัลฟา2322อะครับเป็นชื่อ แอดโรบอกอะครับอันนั้นแหละ หมายอ่าฮะสตาร์ดิวไอ้ฟาร์มถ้ำเพียวๆก็หาเงินดีไม่แพ้
สวัสดีครับ
ไอ้
เอ้ยแอดสัมภากรทำไม
เฮ้ย ใช่หรอ
I like when it's quiet. I can hear my
ไม่มีแต่คนเมนสตาร์ดิวไปเนี่ย
สวัสดีคุณพายเมืองต่อด้วยนะ
เฮ้ยแซนต้ามาเหรอไปไป ไป โอเคเนี่ยพี่มาแล้วมีใครเปิดออโรร่าไหมครับ
เอ้ยแอคลินโดน
พี่ฝากเปิดหน่อย
มันอยู่ตรงนั้นมันน่ะ
ใครมีอ่ะพี่ไม่มีเราเล่นออโรร่า
น่าเด็กอ้าว
เดินมาโดนกล่อง
เรียบร้อยมึงอันติมาโดนกล่องซวยจัด
น้องทรงน้องทรงวุฒิมีออโรร่าไหมอ่ะ ฝากน้องเปิดหน่อยดิถ้าน้องมีอ่ะแต่ไม่มีไม่เป็นไร มันคุ้มนะถ้าเปิดออโรร่าอันเนี้ยโคตรคุ้มเลย ได้เป็นแสนน่ะอันเนี้ย
ได้เอาประโยชน์นะ
อีเวนต์เขียวเกิดเหรอพี่ใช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 ่เกิดอยู่คอตาเก็ตนะครับนี่
บาลอนเถอะบาลอนเถอะ
จบได้เนี่ย
มาเลยมาเลย
ไม่ได้ มันมีโลก้านะเพื่อน
อุ้ยมีคนเปิด ขอบคุณน้องมากครับ
มาเลยไป
อีเวนต์คือแบบ
พี่เปิดเลยได้แป๊บมันอยู่กี่นาทีวะ
มิเนียนมันช้ามิเนียนเราอะ
อีเวนต์อะไรไว้มอน
นาทีอะ อะไรนะ
หนู อีเวนต์ทำอะไรได้วะ หนู อ๋อ
นั่นแหละกูแค่เปลี่ยนคำพูดเฉย
ไม่บินรู้
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีกายภาพเลยนี่หว่า
ๆมันได้เงินเยอะอะ
ถอยไหมพอ
แต่คนมันเยอะแล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องมาแหละ
ไม่ น่าได้วะ
ไม่บินรู้
แต่มันได้ทั้งเวลได้ทั้งเงินอะ
โอ้ยเนาะ
ไม่ได้ซื้อไม่
โอ้โหแค่เล่นยิงโคตรแรงเลยเฮีย
เก่งจริงมันได้ตกกันหลับ
โอ้โหกูแรงเหมือนกันนะเนี้ย
ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลยเนี่ยแฟนต้าก็มาแล้ว
อันติแคลินมันโดน nerf มาแบบเฮียจัดอะ damage เบาแบบเบาแบบเบาตดอะ เออมาบารอนมา
I want to help Hestia more than anything,
จริงเลยติ๊กตั้งนานแล้วแม่ง ไม่มีใคร
จริง
but I'm not.
มาช่วย
เลยเฮียติ๊กตั้งแต
งอนละไม่อยากเอาละ
่ 20 นาทีอะ
งอนละ
มาน้องไม่มาไม่มา
เวลเลื่อนเลยว่ะ
มาแล้วจ้า
ซีฮอสแม่ง
แหลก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 
ประเด็นกดเข้าเซิร์ฟมี แล้วถ้าเป็นดี อ๋อเหรอ จบเลยอย่างนี้
เฮ้ยบวกต่อไหม เฮ้ยซินด้า
โอ้เวลเพิ่มรัวๆแน่ เวลเพิ่มรัวๆแน่นอน
อะไรของมันวะ
Would anyone notice if I
ไม่เอาเหรอเอ้าเฮียกูนึกว่าคนจะเข้า
จะตอบกูทำไมวะ นี่มาแล้วเนี่ย
โอ้ตายเหอะเออ อ่ะกูเปิดมิดมันให้แล้ว
ตอนนี้เซิร์ฟมี
ที่เหลือก็แล้วแต่พวกมึงเลย
aurora กับนี่นะครับกับ
เฮ้ยแม่งแฟดเตะฮาวเวย เอา
ของเรา
ฮาวเวยกูแฟดไปโดนกง
เป็นแฟนต้านะครับ
เอ้าเฮียทิ้ง NDC กูเลย อุ๊ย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  อุ๊ยโอ้โหแคลินยิงโคตรแรงอะ
โคตรแรงเลย
เล่นแบบนี้จะหลอนแล้วสวัสดีน้องนิวเจนะครับสวัสดีน้องเจนะครับ J4
เฮ้ยจาวานเหรอวะ
หาโคตรยากรหัสหลักตกไม่ได้ดันได้รหัสรอง โอ้ย นี่นะครับดวงคนเรา
ได้อีกแล้วเนี่ย จบได้แล้วเนี่ย
แต่ว่าแต่เองเล่นแล้วหลอนเลยพี่ยิ่งกว่าหลอนอีกน้องชาย ไม่อยู่สักนิดนึงนะ ไหนๆก็มีแฟนต้าละ
Oh, we're not done? We're still fighting?
แข่งให้หมดอ่ะ
Okay.
อ้าวจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
บีคิสสวัสดีครับสวัสดีครับ
After I'm in a hopper. And my bro took off your mans. I heard that was your top shotter. I got big much on my pants and my shirt, Balenciaga. My swag came a long way. I was rocking out of. I don't give a fuck about what the hoes say. These hoes know I'm.